สวัสดีค่ะ มาถึงแม่หมอก็จะเริ่มหัวข้อเลยเนาะ หัวข้อวันนี้นะคะไพ่เล่าเรื่องคุณ คุณมีดีอะไรทำไมคนที่อยู่ใกล้คุณถึงอิจฉาคุณ ดูสิ ทำไมเขาถึงอิจฉาคุณคะ คุณมีดีอะไร ตัวคุณอะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะ ตัวคุณมีดีอะไร ดู โหย มีดีสิ มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุข ชีวิตคุณน่ะ เหมือนแบบว่า ถึงจะไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรมาก แต่คุณน่ะ มีชีวิตที่มีความสุขแล้วคุณก็ไปเที่ยว คุณได้ไปเที่ยวแบบคุณเหมือนคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้อ่ะ แล้วคนที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณเขาก็เลยอิจฉา คุณเนี่ยน่าจะไปเที่ยวทุกเดือนปะ ไพ่ The World เนี่ยมันขึ้นมา คือคุณผ่านมาหมดแล้ว แล้วตอนนี้คือ ชีวิตคุณมีความสุขมาก คุณไม่สนใจใครแล้วอะ คุณตัดทุกคนหรือพลังงานลบๆ หรือใครบูลลี่อะไรคุณ คุณไม่สนใจ พูดไปเลย ว่าไปเลย อาจจะมีคนบูลลี่คุณโพสต์ว่าคุณอะไรเงี้ย คุณไม่ได้สนใจนะ เพราะคุณผ่านมาแล้วอะ The World ขึ้นมาแล้วคือคุณเรียนรู้โลกแล้วอะ คุณรู้แล้วว่า คนแบบนี้เขาทำไมเขาถึงมาว่าคุณเขาถึงว่าคนนู้นคนนี้ เพราะชีวิตเขามันไม่มีความสุข หรือมันเป็นปมด้อยอะไรของตัวเขา เขามีปมอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นปมจากวัยเด็กของเขาก็ได้ เขาอาจจะมีปมจากวัยเด็กของเขา เขาก็เลยเอามาลงกับคุณ แต่คราวนี้ตัวคุณอ่ะ มันผ่านมาแล้ว ตัดพวกนี้ออกไปแล้ว พวกที่พลังงานลบๆทั้งหลาย ตัวคุณอะตัดออกไปแล้ว ตอนนี้ชีวิตคุณมีความสุขมาก อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปเที่ยวไหนก็ทำ ไป ทำงานนะ งานที่คุณทำนะ คุณไม่ต้องทำงานทุกวัน คุณอยากทำตอนไหนคุณก็ทำได้ เนี่ย ตัวคุณ อ่ะ รู้ต่อสิ แล้วไพ่เล่าเรื่องคุณเนี่ย อ่ะ คุณมีดีอะไรอีก ดูสิ ทำไมเขาถึงอิจฉาอะไรคุณขนาดนี้ พลังงานมันขึ้นมาที่แม่หมอเลยนะ ดูน้ำเสียงแม่หมอเลย โอ้ย คุณน่ะมันรู้ทุกเรื่อง รู้ยัน ฟ้าบนดินน่ะ รู้ว่าคนมาแบบนี้คือคุณน่ะรับรู้ทุกอย่าง คุณรับรู้ทุกอย่างเลยว่า เขาอะ ทำแบบนี้เพราะอะไร คนคนนี้ ว่าคุณเพราะอะไร คนที่ทำไม่ดีกับคุณบูลลี่คุณหรือบูลลี่คนอื่น เขาทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะคุณ มันผ่านมา คุณเคยทำ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นเหมือนเขาด้วยซ้ำ แต่คราวนี้ตัวคุณอ่ะ มันมีพลังงานแบบ เป็นคนที่ มีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรทำจริง พูดจริงทำจริง คุณเป็นคนแบบนี้ ตัวคุณน่ะ เขาดูแล้วเขาถึงได้อิจฉาคุณไง เพราะเขาแบบดูแล้วทำไมคุณเก่งจัง ดูทั้งๆที่คุณไม่น่าจะเก่ง หรือคุณไม่ได้สวย แต่ทำไมคุณแบบมีคนชอบคุณเยอะแบบทำไมคุณใช้ชีวิตได้มีแบบ อิสระและมีความสุขจัง ทำไมคุณดูมีความสุขจังอะไรเงี้ย เขาเลยอิจฉาปะ จริงเนี่ย ตัวคุณอะนะ อ่ะ ดูต่อสิ ทำไมเขาถึงอิจฉาคุณอีกคะ เพราะอะไรอ่ะ คุณมีดีอะไร อุ้ยนี่ในนี้ยังออกมา Seven of Swords โอ้ จริงๆ ตัวคุณอะโอ้ย เจอมาหมดแล้ว แล้วคุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ใครก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดใช่ไหม จะทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้ว ทำอะไรคุณไม่ได้เลย แค่คำพูดหรืออะไรใส่คุณใช่ไหม คุณก็ไม่ได้สนใจไม่แคร์ don't care เหมือนคุณเป็นแบบนี้เลย don't care ฉัน don't care ค่ะ แล้ว เจ็ดดาบนะ ใครก็ตามที่เข้ามาทำร้ายคุณนะ คุณก็ทำกลับด้วย ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับ คุณเป็นแบบนี้ ตัวคุณอะ แล้วทำจริงด้วย ไม่กลัว ไม่กลัวใครเลย ใครที่กล้ามาทำคุณอะนะ คิดผิดจริงๆ เพราะตัวคุณอะมันเก่ง ไม่กลัวใครด้วย แล้ว ดูภายนอกคุณน่ะ เงียบๆอะไรเงี้ย อย่านะ ถึงจะเงียบแต่ฉันก็ร้ายเป็นนะอะไรเงี้ย ตัวคุณอะเป็นอย่างนี้ อย่าได้มายุ่งกับฉันนะ ฉันไม่ยุ่งกับใครก็อย่ามายุ่งกับฉันนะ คุณเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ ดูต่อ โอ้ย เขาถึงหมั่นไส้คุณนะ ความมั่นใจคุณก็สูง เห็นไหม เป็นคนเที่ยงตรงซื่อสัตย์ รักยุติธรรม มีความยุติธรรม มีความยุติธรรมสูงเลยคุณอะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมมาก ใครอย่าได้มาทำร้ายคุณนะ ไม่ปล่อยนะคะ ไม่ปล่อยค่ะ เอาคืนเหมือนกัน ไม่กลัวด้วย ตัวคุณเป็นแบบนี้ ตัวคุณนี่มันเก่งนะ แถมยังทำให้เขากลัวด้วย รักความยุติธรรมไม่พอ คนที่คิดจะทำร้ายคุณเขากลัวคุณนะ ไพ่เนี่ยเป็นบอกเลยเขากลัวคุณนะ ไม่มีใครกล้าคิดทำร้ายคุณนะ คุณน่ะมีทั้งด้านดีและด้านเขาเรียกอะไร ด้านดำด้านขาวอะ คุณมีด้านดำด้านขาว แต่คุณไม่เลือกที่จะใช้เฉพาะคนที่ทำกับคุณก่อน คุณจะใช้เฉพาะคนที่ทำร้ายคุณ ทำให้คุณเสียใจ ให้คุณเสียความรู้สึก ตัวคุณอะ ใช่ไหม แม่โอ้ยใบนี้หลุดออกมาค่ะเห็นปะ จริงๆด้วย โหยตัวคุณเนี่ยนะ เจอคนรอบข้างคุณเนี่ย คิดร้ายกับคุณจริงๆ เพราะอะไร เพราะคุณมันโดดเด่น ความโดดเด่นคุณมันเยอะ เป็นคนที่เก่ง เข้าสังคมก็เก่ง ถ้าได้เข้าสังคมคุณก็เข้าได้ แล้วยังมีความซื่อสัตย์ ซื่อตรง ไม่เคยคิดร้ายกับใครด้วย ตัวคุณ แต่คนรอบข้างกับ คนที่ได้แบบอยู่ใกล้ชิดคุณน่ะ จะได้เรียนรู้พลังงานของคุณบางอย่าง เหมือนมันเป็นออร่าอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เขาแบบเก่งๆกับคุณน่ะ เนี่ยไพ่มันขึ้นมา ออร่าคุณน่ะ คุณไม่กลัว เข้ามาสิ กูพร้อมเลยเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดอย่างเงี้ย เจ็ดดาบนี่รอปักเลยมาสิ ปักคนที่คิดไม่ดีกับคุณนั่นแหละ จริงแล้วตัวคุณอะนะ มันเหมือนแบบ คุณอาจจะไม่ได้สวยมาก อาจจะแบบเป็นคนแบบกลางๆอะไรเงี้ย แต่ทำไมคนอื่นถึงไม่ชอบคุณเพราะอะไร เพราะคุณมันมีเหมือนแสงในตัวเองอะ มันเป็นพลังงานบางอย่างที่แบบ แม่หมอก็พูดไม่ถูกอะนะ แบบ แสงของคุณอะ แล้วอีกอย่างคุณเป็นคนที่แบบมีความ คิดที่แบบโตกว่าตัว แล้วก็แบบสมมติว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณใช่ไหม ความคิดคุณอะมันนำพวกเขาไปแล้วอะ เขาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ แต่คุณนี่มันนำเลยไปแล้วอะ เขาถึงได้อิจฉาถึงไม่ชอบคุณไง หมั่นไส้คุณอะ เพราะว่าคุณมันเก่งอะ เก่งจริงๆ ยอมรับเลยเนี่ย แม่หมอเปิดไพ่มาเนี่ย โอ้โห ทั้งเก่ง ทั้งมีคุณธรรม อุ้ย ใบนี้หลุด แป๊บนึงนะคะ นี่ ใบนี้หลุดออกมา เห็นปะ โอ้ แล้วคุณเป็นคนแบบ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยอ่ะ แบบคนที่แบบตกทุกข์ได้ยาก หรือคนที่แบบดูแล้ว มีน้อยกว่าคุณ ด้อยกว่าคุณ ดูแล้ว น่าสงสารนะ คุณช่วยเหลือเขาหมดเลยอ่ะ คุณเป็นคนแบบนี้นี่เอง คนรอบข้างเขาถึงไม่ค่อยชอบคุณเนี่ย เพราะความใจดีของคุณน่ะ ใจดีเกินไปเขาบางคนเขาคิดไม่ดี เขาก็มองว่าคุณเสแสร้งหรือเปล่า แกล้งทำหรือเปล่า งี้ปะ จริง แล้วคุณก็ คุณไม่ได้แกล้งอ่ะ เพราะคุณมันเป็นคนแบบนี้ นิสัยคุณน่ะ ลึกๆคุณน่ะมันเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยคิดร้ายกับใคร รักทุกคน ยิ่งใครที่แบบอ่อน เขาเรียกอะไร ดูด้อยกว่าคุณนะคุณแบบจะช่วยเหลือเขาอะ จริงแบบ ยอมรับในตัวเองอะ แล้วก็รู้ตัวเองว่าตัวเองก็เป็นคนแบบว่า ชอบช่วยเหลือคนอื่นอะ คนอื่นเขาอยู่ข้างคุณเขาเห็นแล้วเขาก็หมั่นไส้แล้วมั้ง หรือว่าคุณไปช่วยเหลือแฟนของคนอื่นเขาหรือเปล่า <laughs> ทำไมเขาถึงแบบว่าไม่ชอบคุณขนาดนี้คนรอบข้างคุณอะ พลังงานคุณอะมันเหมือนมันเป็นออร่าบางอย่างเลยนะ เห็นไหม อุ้ยเนี่ย คุณนี่มัน คุณมีเพื่อนนะไม่ใช่คุณไม่มีนะคุณมีเพื่อนสนิทคุณจะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกเนี่ยเหมือนในรูปนี้เลยประมาณ4คน3คน4คนเนี่ย แล้วเพื่อนสนิทคน พวกนี้น่าจะคบกับคุณเนี่ย อายุการคบกันนะก็น่าจะประมาณ20ปีขึ้นแล้วหรืออาจจะ10กว่าปีขึ้นอ่ะ แล้วตัวคุณน่ะไม่ได้มีแค่เพื่อนนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณด้วยนะ อยู่ข้างคุณตลอดเลยอะอยู่ไม่ห่างด้วย จริง แล้วตัวคุณน่ะ มันอาจจะมีลักษณะพิเศษหรืออาจจะเป็น ตัวคุณนะอาจจะมีลักษณะพิเศษอย่างเช่นพูดเก่ง friendly ดูไม่เสแสร้ง แกล้งทำอะไรเงี้ย คนรอบข้างคุณบางคนเขาก็ดูออกแต่บางคนเขาคิดว่าคุณเสแสร้งหรือเปล่า แกล้งทำหรือเปล่า คนที่เขาไม่ชอบคุณนั่นแหละคนที่เขาอิจฉาคุณไม่ใช่เขาไม่ชอบคุณหรอกเขาอิจฉาคุณ จริงเขาอิจฉาคุณค่ะอ่ะดูต่อ แล้วยังไงต่อคะไพ่อยากจะบอกอะไรอีก คุณมีดีเยอะขนาดเนี้ยเป็นแม่หมอแม่หมอก็ อิจฉาคุณละมั้งเนี่ย Eight of Cups ออกมาแล้วเห็นปะ โอ้โหคุณนี่มัน ไม่เคยคิดร้ายกับใครจริงๆนะ รักสัตว์ด้วย แล้วก็แม้รู้ว่าใครคิดร้ายกับคุณใช่ไหมคุณอาจจะโกรธช่วงแรกๆนะ พอผ่านเวลาผ่านไปอ่ะ ไม่กี่เดือนคุณก็ให้อภัยเขาแล้วอ่ะเพราะตัวคุณอ่ะคุณเป็นคนแบบโกรธใครได้ไม่นานหรอก แต่ล่าสุดเนี่ยคุณน่าจะเจอแบบมันหนักอ่ะ เป็นคนข้างคุณที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรกับคุณหรือเขาไม่ คุณไม่คิดว่าเขาจะแบบ อย่างเงี้ยกับคุณอ่ะ แบบทำไม่ดีกับคุณอะไรเงี้ย แล้วเหมือนคุณก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นแล้วอะแต่คุณก็ยังมี ความแบบว่าโอบอ้อมอารี รักทุกคนเหมือนเดิม <laughs> ตัวคุณนะ อ่ะ ต่อ เดี๋ยวเป็นคนรักสัตว์ด้วยอู้เห็นป่ะ เนี่ย คุณจบมาแล้ว คุณจบจาก คนพวกเนี้ย คนรอบข้างคุณน่ะ อีกนิดนึงเนี่ยเชือกจะขาดแล้วอะ แต่ว่าแม่หมอดูคุณขาดแหละ ตัดขาดเลย เห็นไหม ดาบจะตัดให้ขาดเลย ใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณหรอ มาสิ รอเลยค่ะ ตัดอย่างเดียว พลังงานอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตัวคุณลบๆหรือ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คุณตัดเลยนะ ตัดเขาออกจากชีวิตคุณเลยอะหรือคุณเดินออกมาจากชีวิตเขาเลย ไม่ให้ค่าคนพวกนั้นเลยอะ ตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองอะรักตัวเอง อยู่ตัวเอง รักตัวเอง รักคนที่คุณ คือคุณไม่ได้เป็นคนไม่รู้อะคุณรู้ คุณรู้ทุกอย่าง คุณดูออก ใครมาแนวไหน มาดีมาร้าย มาแซะคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณดูออก คุณรู้หมด อยู่ที่ว่าคุณจะพูดไม่พูดแค่นั้นเอง แล้ว คนพวกนี้นะ เขาก็ได้แค่อิจฉาคุณนั่นแหละ เพราะตัวคุณมันมีดีเยอะ ถ้าคุณไม่ได้สวยใช่ไหม แต่จิตใจคุณมันดีอะ ถึงคุณไม่ได้สวยมากนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่สวยนะ คุณก็สวย ในแบบของคุณอะ แต่คุณก็ไม่ได้สวยแบบสวยเวอร์อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอดูจากไพ่นะ คุณก็ไม่ได้สวยมาก แต่จิตใจคุณมันสวยมากอะ เพราะคุณไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยจริงๆ คุณคิดดีกับทุกคนหมด อ่ะ ดูต่อค่ะ อ่ะ ไปต่อเลยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไร อ่ะ นี่ โอ้โห The Star โอ้โห เขาจะไม่อิจฉาคุณได้ยังไง นี่ The Star ออกมายืนยันแล้ว เขาจะไม่รู้สึกอิจฉาคุณได้ไง ชีวิตคุณมันแบบ มันดีอะ เหมือนชีวิตคุณเนี่ยมีอะไรแบบ มีเซอร์ไพรส์ให้เขาดูตลอดเลยอะ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ งานเนี่ยจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องทำงานทุกวันเหมือนพวกเขาอะ โอ้ เขาถึงอิจฉาคุณไง เพราะคุณเนี่ยไพ่ The Star ปิดท้ายเลยอะ แล้ว The World นำหน้าเห็นปะ โอ้โห ตัวคุณนี่ แล้วไพ่ Death ติดกับไพ่ The Star ด้วยนะ ดู โอ้โห ใครจะมาทำอะไรคุณได้ คุณมันสวยอะ ไม่สวยรูปก็สวยจิตใจ แล้วแถมยังเป็นคนที่โอบอ้อมอารีรักสัตว์ รักทุกคน แล้วเวลาคุณไปไหนใช่ไหม คนที่เขาแบบเห็นคุณอะออร่าคุณมันพุ่งหมดเลยนะ อาจจะเป็นลักษณะท่าทางการเดินของคุณก็ได้ หรือคำพูดหรือน้ำเสียงคุณก็ได้นะ มันเหมือนแบบมันต้องทำให้บางคนหันมามองคุณอะ มันเป็นเหมือนออร่าพลังงานบางอย่างในตัวคุณอะนะ ใครก็เลียนแบบคุณไม่ได้นะ จริง แล้วคุณนี่โอ้โหแบบ แม่หมอแบบโอ้ยแม่หมอเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงอิจฉาคุณนะ อ่ะขออีก3ใบค่ะ ดูสิ อุ๊ยแป๊บนะคะ ขออีก3ใบค่ะ ดูซิว่า อุ๊ยขอโทษนะคะ มีเสียงเขาจุดพลุ แม่หมอไม่ได้อยู่ไทยนะ ที่นี่เขาจุดพลุบ่อยมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ อุ๊ย หูย นี่ อีก3ใบขึ้นมาแล้ว โอ้โห The Magician คุณนี่มันรอบรู้ทุกเรื่องจริงๆ ต่อสู้ก็ได้ ไม่กลัวใครด้วย ไม่เกรงกลัวใครเลย ไม่เคยเกรงกลัวใครด้วย ถึงคุณไม่ได้สู้ด้วยกำลัง แต่คุณใช้สมองสู้นะ ตัวคุณอะ ใช้สมองสติปัญญาของคุณอะสู้ แล้วเขาก็สู้คุณไม่ได้ เพราะเขา <laughs> ไม่ได้มีสติปัญญาเหมือนคุณอะคุณมันคนเก่งไง โอ้ย ไอ้คนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะ อิจฉาคุณเพราะคุณมันเป็นคนที่แบบว่า รอบรู้ทุกเรื่อง แล้วเป็นเรื่องจริงด้วย อ่ะดู โอ้โห นี่ 7เหรียญขึ้นมาเลยเห็นปะ 7เหรียญขึ้นมา คุณเนี่ยนะแบบ เป็นคนรวยยังไม่พอ เป็นคนที่แบบ มีเงินใช้ไม่ขาดอะ ถึงคุณจะเหมือนแบบแต่ละเดือนคุณต้องใช้จ่ายเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยอะ คุณมี ถึงตอนนี้คุณไม่มีเนี่ย ตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนี้นะ คุณจะไม่แบบ ไม่ต้องมาแบบเป็นห่วงเรื่องเงินหรือคิดเรื่องเงินเลยอะ มีเหลือๆไปฝากคนอื่นได้ด้วยนะ อาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือคนรอบข้างที่คุณจะต้องดูแล อาจจะเป็นลูกเป็น แม่เป็นยายเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องดูแลเขาอะ เนี่ยไพ่มันออกมาแล้ว ถึงอาจจะยังไม่ถึง10เหรียญหรือ1เหรียญใหญ่ๆนะ แต่ก็7นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีเงินพอใช้อยู่นะ แบบว่า ไม่ต้องแบบว่าใช้เหลือๆเนี่ย ดูดิ คุณได้ไปเที่ยวอยากไปไหนก็ไปเห็นปะ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ โอ้ย ใบนี้อยากออกจริงๆ 2รอบแล้วเมื่อกี้แม่หมอสับ2รอบก็โดดออกมา2รอบแล้ว อ่ะ เห็นปะ โอ้โห สุดยอด เรียงกันเลย เรียงกันเลยเห็นไหมเซเว่นอันนี้แม่หมอดูผิด อันนี้เป็น6เหรียญ7เหรียญขึ้นมา ในบางคนเนี่ยตอนนี้กำลัง มีงานที่2ปะ อาจจะไม่ใช่งานประจำอะเป็นงานรองอะ คุณจะได้เงินจากงานนี้นะ งานของคุณอะ แล้วคนรอบข้างคุณที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นคุณร่ำรวยอยากไปไหน อยากใช้ชีวิต ยังไง อยากจะทำงานตอนไหนโอ้ยไพ่ดุดขอโทษค่ะ อ่ะ อยากจะใช้ชีวิตยังไง เขาอยากใช้ชีวิตเหมือนคุณอะ คอยสอดส่องคุณอยู่ตลอดเลยคนคนนี้ แล้ว คนรอบข้างคุณคนนี้นะ เขาอิจฉาคุณว่าคุณดูร่ำรวยด้วย คุณดูร่ำรวย รู้เยอะร่ำรวย สตาร์อีก โอ้ย ไม่ต้องพูดเลยคือคนคนนี้เขาคิดไม่ดีกับคุณ แม่หมอรู้แล้วว่าคุณรู้ว่าเป็นใคร แม่หมอเชื่อว่าคุณรู้ เพราะไพ่มันขึ้นมา เนี่ย ไพ่นี้คือคุณนี่เป็นคน รอบรู้ รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่าง ใครเข้ามายังไง เข้ามาดีก็ได้ดี ถ้าเข้ามาร้ายใส่คุณ คุณก็ร้ายกลับอ่ะ คุณไม่สนด้วย ร้ายแบบใช้สมองอ่ะ ตัวคุณอ่ะ ร้ายแบบ เขาเรียกอะไร ร้ายดุ เขาเรียกอะไร ร้ายดุก็ได้อะ ร้ายไม่พอดุอีกต่างหาก ดุนี่ไม่ใช่แบบไปกัดเขาหรือไปฆ่าเขาหรืออะไรนะ มันแบบ คือพลังของคุณอะ พลังงานของคุณมัน คนที่เขาอยู่ข้างคุณอะเหมือนเขารู้ว่า คุณมันเป็นคนจริงอะ เอาจริงแน่จริง แล้วก็แบบ พูดจริงทำจริง เขารู้ แถมยังคุณมีเงินด้วย เป็นคนมีเงิน เขาสู้อะไรคุณไม่ได้เลย คนรอบข้างคุณอะ อ่ะ นี่ก็จบแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ดูช่องแม่หมอจนจบเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ